กระทงนี่เขาลอยลอยน้ำนี่ลอยน้ำไปให้เอาข้าวให้แม่น้ำเพิ่นว่าเฮาได้มาขอ
จังหวัดหนองคาย ไทย ลาว แห่สักการะพระธาตุกลางน้ำ รับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คึกคักไม่เคยมีมาก่อน จังหวัดหนองคาย คึกคักรับเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและสปป.ลาว เดินทางแห่สักการะองค์พระธาตุกลางน้ำ กลางแม่น้ำโขง เพื่อความเป็นสิริมงคล ส่งผลให้เรือบริการทั้งฝั่งไทยและลาว ต้องต่อคิวรอเข้าเทียบโป๊ะครั้งละ แปดถึงสิบ ลำ โดยปีนี้ระดับน้ำโขงลดต่ำ ทำให้องค์พระธาตุโผล่พ้นน้ำสูงประมาณ สี่ เมตร เปิดโอกาสให้สักการะได้อย่างใกล้ชิด บรรยากาศการท่องเที่ยวทำบุญและไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจังหวัดหนองคาย เริ่มคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้า ประชาชนและนักท่องเที่ยวจากหลายพื้นที่ รวมถึงชาวต่างประเทศ เดินทางมาเป็นครอบครัวและเป็นกลุ่ม เพื่อเสริมสิริมงคลก่อนวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่ โดยเฉพาะบริเวณชุมชนวัดธาตุ เขตเทศบาลเมืองหนองคาย ซึ่งเป็นที่ตั้งขององค์พระธาตุกลางน้ำ และเป็นสถานที่ประกอบพิธีลอยอังคารเถ้าอัฐิหลวงพ่อคูณ เทศบาลเมืองหนองคายได้จัดทำโป๊ะเทียบเรือจำนวนสองโป๊ะ เพื่ออำนวยความสะดวก และป้องกันความเสียหายต่อองค์พระธาตุ ขณะเดียวกันนักท่องเที่ยวบางส่วน เลือกสักการะพระธาตุล้าหนอง หรือพระธาตุกลางน้ำองค์จำลอง ริมฝั่งแม่น้ำโขง รวมถึงทำกิจกรรมปล่อยเต่าปล่อยปลา ตามความเชื่อเพื่อสะเดาะเคราะห์รับปีใหม่ พระธาตุกลางน้ำหรือพระธาตุล้าหนอง เป็นโบราณสถานสำคัญที่ประดิษฐานพระบรมธาตุฝ่าพระบาทเก้าพระองค์ ตามตำนานอุรังคธาตุ ซึ่งพังทลายลงกลางแม่น้ำโขง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบ ปัจจุบันเป็นศูนย์รวมศรัทธาของชาวหนองคายและชาวลาว โดยมีการจัดงานประเพณีสำคัญเกี่ยวกับพระธาตุทุกปี อาทิ บุญเดือนสาม วันมาฆบูชา บุญบั้งไฟเดือนหก พิธีบวงสรวง และการแข่งขันเรือยาววันออกพรรษา
ไกล สู่ ใจ
อย่าเอาไปใส่เด้อโทรศัพท์อ่ะ อย่า